เธอคิดว่า เวรกรรมมันมีจริงไหม
พวกมึงทำเวรกันเสร็จหรือยังวะ พอดีกูมีเรื่องจะเล่า อยากฟังกันปะ
เออดิเล่าเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องผีที่โรงเรียนนี้เนี่ยแหละ
ไปหาจุดนั่งฟังไหม จะได้ไม่มืดอ่ะ
สนใจไหมล่ะ
เฮ้ยกูไม่ฟังอ่ะกูขอกลับก่อนดีกว่าพ่อกูตามแล้วอ่ะ
อยู่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอะ ตายอยู่ที่ศูนย์กีฬา แต่มันน่าแปลกเว้ยที่ผู้หญิงคนนั้นอะแม่งตายท้องกลม แต่กูไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดหรอกนะ ว่าแม่งเกิดเพราะอะไรอะ แต่ที่เขาเล่าๆกันมา แม่งผู้หญิงคนเนี้ยแม่งนอนจมกองเลือดเลยเว้ย เลือดแม่งไหลออกมาจากหัว และหน้ามันอะแม่งเละชิบหายเลย และแม่งใครที่อยากจะลองนี้นะเว้ยแม่งโดนหลอกหมดทุกคนเลย
เชี่ยจริงเหรอ
อืม
ทำอะไรกันวะเพื่อน
จริงเล่นอะไรของมึงวะ
เออจริงเล่นอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยมันเย็นแล้วพวกมึงนั่งมากันวะ
พวกกูแค่มานั่งคุยกันเฉยๆกูก็จะกลับแล้ว
มึงเหอะจะทำไม
เฮ้ยแล้วมึงคุยเรื่องอะไรกันอยู่วะ
เออ
ก็คุยเรื่องผีไง
เออแม่งพวกกูกลับแล้ว
กลับด้วย
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
เอา เฮ้ยกลับแล้วเหรอวะ นี่ของใครอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ
เฮ้ย ของกูเองอ่ะ ราชกรณียกิจคู่สั่ง
หรอ
เนี่ยลืมเอากลับบ้านเลย
โอเค
ขอบคุณด้วย เออเจอกันด้วย
เจอกันเจอกัน
บายบาย
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงว่ามีจริงเหรอวะ
ไม่มีหรอกเชื่อกูดิ
กูว่านั่นแหละ
เออ
แต่กูว่าอะกูอยากลองว่ะ ตรงนี้อะกูว่า
ได้
ล่าท้าผีเว้ย
เออไป
ลองดีกัน
ได้หมด
ไป เฮ้ยพรุ่งนี้เจอกันตอนเย็นๆนัดได้ฟ้าด้วย
โอเค
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย โหเลือกที่ร้องไห้ซะดีเลยนะมึงอะ ไม่เป็นไร ผู้ชายมีเป็นร้อยโอ้โหสภาพดูสิกูกับเธอ อืม แล้วร้องไห้ทำไมโอ้ไม่ร้องไปกลับบ้านแล้วมั้งจะมืดแล้วแหละ หกโมงแล้วกลับยัง โอ้
ไปไหน ไปไหน
มึงจะกลับไม่กลับ
กลับก็ได้ทำอะไร
มึงไม่กลับ กูไปแล้วนะ
ไปไหน
เฮ้ยฟ้า ที่ไหนวะ เขาไม่อยู่กับไอ้พวกนั้นน่ะ มึงชวนมาด้วยนะ โอเคป่ะ เออเออโอเค เฮ้ย ท่านนักกำลังมา เออ เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวรีบเลยเดี๋ยวเข้า โอ้ยเนี่ยมาโคตรฉ่ำโคตรว่าจะมานี่โคตรนานเลย
อะไรเนี่ย แล้วกูมา ใครก็มา
มึงไอ้บังรู้แหละ
อะไรอ่ะมึงก็ดูเองดิทำไมกูต้องดูอ่ะ
เออมึงนั่งใจสดเดี๋ยวให้มันดูมันก็ได้
เอ้า กูไม่ดูอ่ะกูกลับแล้วเรื่องของมึงเถอะ
เฮีย
เฮ้ยมาลองดูก่อนนี้
ไหนต่อวะ
ไปเถอะ
เพลิ
ใช่มา
The Bluetooth device.
ไปเฝ้าได้ไหมวะเออไปก็ไปวะไปดิไป
เขียนถูกว่าเย็ดเข้ บีงานเยอะมากเลยเนาะช่วงนี้
อุ้ยเมางานเลยดิ
เฮ้ยงานเยอะแต่ก็ไม่เท่าอีพรสั่งงานที่กูทำหรอก มันคือพระราชนีกร พระราชกรณียกิจถูกไหม เออเขียนถูกพอถูก
วาวายุใช่ปะ เฮ้ยออยทำอะไรเนี่ยป้าขอทำเรื่องขนพระราชกรณียกิจอยู่เนี่ย
อ๋อพอพูดเรื่องขนแล้วอยากไปดูขนเลยอ่ะ
เนาะ อยากดูเหมือนกันแต่ว่างานนี้อาจจะยัง
เมื่อวานกูเจอผี
เมื่อวานเหรอ ตอนไหนอ่ะ
ผีอะไรมึงเคยเจอป่ะ
กูเห็นจริงๆนะเว้ย อ๋อ เปิ้ล ก็ตอนที่มึงนั่งร้องไห้อ่ะ กู เห็น นั่นแหละมึงเชื่อกูไหมเดี๋ยวกูวาดรูปให้ดูเลยอ่ะ เนี่ยมึงมีปากกาไหมเนี่ยเนี่ย มึงดูเนี่ย มันไม่เหมือนแต่กูพยายามแล้วนะเว้ยจริงเหรอ
เฮ้ย มึงทำพระราชกรณียกิจของพรปียังวะ งานนาฏศิลป์
งาน งานอะไรชื่ออะไรงานอะไรวะ
ทำไมยกตัวอย่างไหนอยดิ ก็อย่างเช่นพวกโครงการป่ารักน้ำพวกอะไรอีกอะผ้าไหมไทยที่เหลือพวกมึงก็ไป search เอาอย่างพวกพวกพวก
อย่างตัวเนี่ยเอาผ้าไหมไทย
เออพวกผ้าไหมไทย
ขอบคุณมากเดี๋ยวกูไปทำ
อย่าลืมทำนะเดี๋ยวก็ไม่ทันก็หรอกอีกสองสัปดาห์เอง
เออใช่อีกสองสัปดาห์เอง
เออกูเข้าใจเดี๋ยวกูไปทำ
เฮ้ย มึงไม่มีห้องน้ำที่ดีๆกว่านี้แล้วเหรอวะ
ไอ้ห่า ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ปั๊บ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย เออได้วะ
ดีนะ เฮ้ยเหี้ย ใครเป็นเหี้ยอะไรแล้วเราจะจีบวะ
เจมส์เรื่อยๆ
ไม่ได้เล่นขี้อยู่
กูขี้อยู่เนี่ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยขี้ไม่ออกอ่ะ
เมย์ ไอ้เมย์ เพื่อนเลวไอ้เหี้ย
เหี้ยมันไปหรอวะ เย้ เย้ เย้
แม่งไปไหนวะ แม่งทิ้งกูบอกว่าไอ้เหี้ย เชี่ยเจ๊ อะไรวะ เดี๋ยวนะ เหี้ย ใช่ปะวะ เจ็ดเคตัวเป็นเป็น ลาว
แม่ มาสามคนที่เนี้ยรักกี่คนนะไอ้ที่มันตั้งเยอะมาสาม
นักกี้ผมเจ็ดแปดคนมั้ง
มันห้องน้ำไม่เนี่ยที่นี่เออ
ก็นานเกินบางทีอ่ะ
โอ้นานจริง
ไม่สนุกกับกูว่านะ
เออไป
แต่แค่นี้ก็ได้อยู่
เออได้อยู่สามคนนะ นี่เหรอเพื่อนที่หญิงตาย
อ๋อนี่ไง ต้องเปิดก่อน
ไปเลยป่ะ เฮ้ย อะไรวะ
ห้องน้ำไม่ว่า
มีห้องน้ำเลย เออเฮียไป ไป นกเต็มเลยที่ หนีมาตายตรงนี้เหรอ เฮ้ย แม่งมีเสียงแล้วเหรอ เออหายไปแล้ว
มีฟุตบอลด้วย
ไหนเพื่อน
ดูยา
เนี่ย ยายาไอไอฟ้ายา
เฮียไม่มีเฮียเลย
เออ
เออมึงลงมาเล่นเล่นฟุตบอลไหม
อยากเล่นฟุตบอลป่ะเออกูอยากเล่น
เฮ้ยเล่นด้วย
ไอ้เหี้ยตุ๊กตาตัวข้างล่างนี่ว่ะ ดูดิ
อะไรวะ
ตุ๊กตาโคตรตลกอ่ะ
เออไอ้เหี้ยหัวกระลาย
เฮ้ยแต่กูเจอมันอยู่ข้างล่างเลย
มึงตาฝ้าเปล่า
ล่างยังไม่เห็นเลยกูเล่นอยู่ตั้งนาน
กูกูใส่ตาสั้นด้วยอ่ะ
เออหลอนแน่เลย
แต่แต่
เหี้ยแม่งปัดเป๋เว้ยไว้เลยว่ะ
เออ
หัวแม่งนิ่มเลยว่ะ
ไม่เห็นเหรอ
ไหนวะเห็นที่อะไร
ไม่เห็นตุ๊กตาไหมน่ะ
ตุ๊กตามันอยู่ข้างล่าง
เออมันหล่นอยู่
กูเห็นมันอยู่ตรงนี้มันลอยอยู่
มันอยู่ข้างล่างเห็นมันลอยเหรอเออ
มันอยู่ข้างล่าง
ว่าตาฝาดต้องตรงหัวสักทีว่ะ
เฮ้ย ว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะไปก่อนดีกว่า
ว่าออกเฮ้ยออกมา
ดูดิ
เชี่ย
เฮ้ยมันเป็นอะไร
เอาไม่ออกไอ้เหี้ย
มันใช่ไงล่ะประตูเหล็กนี่นะ
ติดไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวมันโดนแย่เอา
เอาไม่ออกมึงลองกูถือให้ มึงลอง กูก็บอกมึงแล้วว่ามันเอาไม่ออก
มันออก
อ่ะแล้วมึงลอง
กูบอกแล้วไม่เชื่อกูว่า
ไอ้เหี้ย
มึงนี่เห็นไหม ไม่ได้ยิน เหี้ยอะไรวะ
พวกมึงจะไปไหน
เหี้ย
กูว่าไปนะ
ตัวหายตัวหายเหี้ย
เฮ้ย พวกมึงไหวกันปะวะทำไมเหมือนโดนของเลยอะ
ไม่ต้องมายุ่งอ่ะไม่ต้องมายุ่งอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องมายุ่งหรอก
เรื่องพวกกูอะไป
เออ พวกมึงอะ ไม่ไหวก็ลากลับบ้านนะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมา มันลำบากคนอื่นนะเว้ย
เออกูรู้ว่าไปไปไปเถอะไปรำคาญไปไปไปจะนอน
ไปก็ได้วะ
เฮ้ยพวกมึงเป็นอะไรกันวะ
เออไม่ได้เป็นไรว่ะไม่ต้องยุ่งเลยไอ้เหี้ย เป็นอะไรเลยมันไม่ได้ของพวกกูเว้ยมึงไม่ต้องมายุ่งเว้ย
ไม่ยุ่งหรอก
เออมึงรู้ว่ามึงจะหนาวจะรู้เลย สั่นมึงจะสั่น
ต่อมา วันนี้เรียนบทใหม่
ฟิว อะไรวะ
วันนี้จะขึ้นบทใหม่นะคะ
มึงว่ามันเต็มไหมเฮีย มันยังไม่แม่งเพื่อนเพื่อนยังไม่ขึ้นมาอีกเลยแม่งมาสมัครสอบกันหรอ
เออใช่เพื่อนไปสมัครเรียน
เออปล่อยมันเถอะ คงเสพยามั้งปล่อยมันบอกไม่เป็นไร
เฮียแล้วกูต้องไปทางไหนเฮีย กลับบ้านไงวะ ถึงแม่แก้วเว้ย
เฮ้ยจะไปไหนไป
เฮียไปเฮีย เฮ้ยไปไหนแล้ววะ มันก็กลับมาที่เดิมวะ
เฮ้ยเฮีย เฮียเฮ้ย กลัว
แล้วลูกในท้องกูล่ะ
อย่าลูกกูไอ้เหี้ยไปไปเออ
ใจเย็น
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 แล้วตีแล้วไงคิม
เป็นไร
เป็นไรเนี่ย
ไม่ไหววะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เป็นไรเป็นไร
เออว่ะเหี้ยมันร้าย
เป็นไรเป็นไรวะไปเจออะไรมาวะ
เออเดี๋ยวกูเล่า
เป็นไร
เล่าวะกูเล่า
เป็นไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ก็คือเว้ยฝันถึงผี ผีอะไรเงี้ยตุ๊กตา ฝันว่ามันเกาะกูอยู่อะแบบอยู่ที่ไหนไม่รู้เว้ยแล้วแม่งก็ตามวิ่งหากูเลยอะกูอยู่แบบหลับตาก็โผล่มาที่เดิมเว้ย
โอ้โหนะ
น่ากลัว
จริงเหรอ
จริงดิ
ช่วยบอกกูไหมนะมึงไม่น่าไหวนะ
ไม่เอาเดี๋ยวแม่งเรื่องใหญ่ว่าเพราะว่ากูว่าไปซนไปดื้อด้วยไง
แล้วมึงทำอะไรมา
อย่าบอกใครนะ กูไปล่าท้าผีมากับพวกไอ้สันโดษแล้วก็ไอ้ฟ้า
ที่ไหนวะ
กีฬา
กีฬาเนี่ย
เอ้าเฮีย
กูบอกแล้วมันไม่มี
อะไร
ที่กูเห็นจริงนะเว้ย
มันไม่มี
จริงมี
เฮ้ยมึงไปทำอะไรมาไหมเนี่ย ไปลบหลู่หรือว่าอะไรที่สุกีฬามาหรือเปล่า
กูก็ไม่มั่นใจว่ะ
เพราะมันไม่น่าจะดีนะ ถ้ามึงเจออย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วตอนมันเฮี้ยน
มึงลองไปขอเข้ามาดู
เออ
ไปไม่กูไหมล่ะ
ไปได้ได้ไปได้ได้
ได้ได้
เย็นนี้ล่ะ
ได้ได้ได้
โอเคกูพาเพื่อนไปด้วย
โอเคโอเคหนังไม่มีแล้วนะ
ไม่มีไม่มี
เก้า
ครับเพื่อน
รีบโทรหาคนนั้นเลยขอเข้ามา
โทรหาเพื่อนนั้นเหรอ
พวกที่มันในเนี่ยกับมึงอะ
โทรหาเลย
ไว้ครบเลยนะ
ฮัลโหลไอ้ฟ้า มึงพาพวกที่มีส่วนร่วมคิดในการล่าผีมาด้วยจะมาขอขมากัน เออเออหน้าหลังในเนี่ยศูนย์กีฬาเพื่อน เดินตรงมาทางขวา กูเอาธูปมาแล้วมึงเอาธูปมามึงพุ่งมาด้วย
ไปชวนครบปะเนี่ย
ครบเลย
จริงเปล่าครบจริงเปล่า
เมื่อไหร่พวกมันจะมาวะเฮ้ยจะมืดตึ๊บเลยเนี่ย
เออรอนานแล้ว
โอ้ กูว่านะไอ้แทนแม่งตัวลีลาชัวร์
แต่ละองค์
เออ อะไรวะ อ๋อตาย
เออตาย
เอ๊ ไปไปไปรอมันกันไปเฮ้ยมาแล้วนี่ว่ะ
ยิ้มนะยิ้มให้กันแต่ข้างในคิด ดูเป็นมิตรไมตรีแต่
แล้วพวกมึงจะเดินมาแบบสโลว์พี่อะไรไปดีกว่าไปไปขอมาดีกว่าไป
ไอ้นั่นไอ้นั่นตัวตาย
นั่งเลยนั่งเลยนั่ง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  จะได้รีบกลับ โอ้เจ๊อย่าลีลาดิเจ๊ เฮ้ย พวกอะไรไปไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไงเออ
เออ มามาพนมมือพนมมือ ไอ้ทหารขอขอมาเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย
หายแล้วเพื่อนกูปวดขี้ว่ะ
เธอนั้นมีชื่อว่าปลายฟ้า เธอเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั้นมีแฟน ที่ชื่อว่าไบรท์ พวกเขาทั้งคู่รักกันมาก และอยู่ด้วยกันเป็นประจำทุกวัน แต่มาวันหนึ่ง พวกเขาทั้งคู่ ก็ได้ทำสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้น แต่ทว่ามันก็ได้เกิดขึ้น
ไม่ต้องห่วงนะเธอ เอาเลย
เธอแน่ใจ นะ
เขาแน่ใจ เขารักเธอที่สุดเลย เขาจะรักเธอตลอดไป
ถามจริงจะเดินไปห้างจริงดิร้อนตายห่า พวกมึงแอบตรงนี้นะถ้าเกิดพวกมันมาส่งซิกบอกกูด้วย มันมาแล้ว
เย็นขนาดนี้แล้วครูจะยังอยู่ไหมวะเนี่ย ครูจะอยู่ไหมวะเนี่ย
กูฉีกแล้ว ต้องลงไปอีกแล้ว
ถ้ามึงอยากได้มากมึงก็เอาไปสิ
กูเอาแน่
แต่มีลูกมันอยู่ในท้องกูไง
กูเอาแน่
ไม่ได้แล้วเนี่ย
แต่มีลูกมันอยู่ในท้องกูไง
เย็นที่แสนเจ็บปวดและทรมาน เย็นสุดท้าย ของชีวิตของเธอ
เมื่อไหร่พวกมันจะลงมาวะ
กลุ่มผู้หญิงไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เธอนั้นตาย เพียงแค่ทำเพื่อความสนุก แต่ด้วยตัณหาของความอยากได้ ทำให้สติ ไม่มีสุดท้ายเมื่อสติขาดสะบั้นชีวิตของหญิงสาวก็ได้จบลงณคืนวันนั้น
นี่มันก็แค่เริ่มต้น มันยังไม่จบง่ายแบบนี้หรอก ส่วนโอกาส กูจะรับมันไว้เอง มึงไม่ต้องห่วง
ช่วงนี้พระท่านเตื
อนมาให้เธอระวังเตือนเธอว่าช่วงนี้ระวังหน่อย เห็นทำร้ายใครบ่อยๆ ช่วงนี้ระวังหน่อย ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อย เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ ช่วงนี้ระวังหน่อย บุญเธอที่มีใกล้หมดแล้ว รู้ตัวทำอะไรมานะกี่คนที่เธอทำร้ายรู้ตัวทำอะไรมานะ รู้ตัวทำอะไรมานะกลับตัวก็